สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Vencari วันนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Forge The Forge The Forge อันไหนสักอันเนี่ยครับ The Forge ก็ เราจะไปจำลองการไปช่างตีดาบไปขุดแร่มาทำดาบกันนะฮะทุกคน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเข้าเกมกันเลย โอ้โห อะไรนี่ คุยกับซินเซโมโรอาจารย์เหรอนี่ ทุกคนครับ ผมรู้แล้ว อาจารย์เราเคยเป็นอะไรมาก่อนซินเซโมโรผมขาวอย่างนี้เป็นตายอย่างนี้ เจอมาเชเช
ถ้าพร้อมแล้วก็เวลาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเถอะ อะไรนะ
อีเตอร์ อุ้ย ตอนนี้ผมยังเป็นคนอยู่นะฮะ เขาให้ speed มา3อันเหรอ อุ้ย มีมนุษย์ 25% เอ็น เอฟ 15% ซอมบี้ 14% กอบลิน 10.5% คนตายและวิญญาณน่าจะ undead น่าจะชื่อว่า undead นะฮะ 9% ออร์ค 8% มนุษย์ตัวต่ำฮะ 7% เงา 6% มิโนทอร์ 1.5% แต่ที่ผมอยากได้สุดน่าจะนี่นะครับ ปีศาจ 0.5% นะฮะทุกคน ผมเห็นมาสักพักแล้วว่ามีเสียงพูดเกี่ยวกับเกมนี้มาเยอะ ไม่พูดว่าไปสุ่มกันเลย มาถึงนี้ได้ อ้าว 15% อะไรอ่ะ ความสูงลดลง 20% ความเร็วในการเคลื่อนที่ลบ5ความเสียหายต่อแร่หลอมดีขึ้น มีโอกาสสร้างความเสียหายต่อหินเพิ่มขึ้น อ้าว สรุปเป็นอะไร มนุษย์ใต้ต่ำหรือว่า F กันแน่นะครับ อ้าว น่าจะเป็นอันนี้นะ <coughs> ผมน่าจะได้ 7% โอ้เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ก็ตัวเล็กจริงอะแต่ไม่คิดว่า จะ small ขนาดนี้นะฮะ เฮ้ยมีพุ่งด้วยเกมนี้ ขุด โอ้ย โอ้ย ทุกคน ดูแอนิเมชันการขุด สุด epic นี่สิครับทุกคน เดี๋ยวขุดเพิ่มอีกสักหน่อยผมว่ามัน ต่อไปเขาบอกว่าให้ไปที่ เมนูประกอบคืออะไรอ๋อหลอมอาวุธ การที่เราจะหลอมอาวุธดีๆเราต้องขยันฟาร์มหน่อยนะครับทุกคน ผมว่ามันต้องได้ของดีแน่นอน ก็เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ฟาร์มเสร็จแล้วกันเลยนะครับ ก็ผม โอเคตอนนี้ผมก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะฮะต่อมาเขาบอกว่าให้เรามาหลอมอาวุธตรงนี้เหรอ น่าจะใช่ นี่นะทุกคนเมื่อกี้ที่ผมไปฟาร์มมาผมเจอ อะไรขี้นะทุกคน ปุ๊บ ใส่ นะ ใส่อย่างอื่นเพิ่มได้ไหมอะ โอเคเขาให้ทำอะไร อันนี้คืออะไร มีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย โอ้เรียบร้อย ต่อมาโอ้ โอ้ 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 เรียบร้อย โอ้ย ยึด ดี อุ๊ย โอ้โห พลาดไปอันหนึ่ง ไหนเอ่ย อาวุธระดับไหน โอ้โห โอ้โห อุ๊ย เดี๋ยวนะ โอ้ย แย่ 16% โอ้โห ท้อเลย ไม่เป็นไร ดาบตรง ถุงมือ คาตานะ เฮ้ย ผมอยากได้เกสซอสแฮะ เอาหมดเลยแล้วกัน ยึบ อึบ โอ้โห โห นานนะเนี่ย โอ้โห เอาแล้ว จะได้แล้ว จะได้แล้ว อีกครั้งเดียว โอ้โห จังหวะนี้แหละ การหลอม เรียบร้อย อู้ เฮ้ย ผมได้คาตานะเหรอ หรือว่าอะไร ป๊อก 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 คาตานะ นึกว่าจะได้เกสซอสนะเนี่ย อุ๊ย โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ คาตานะ โอ้ ไม่ต่างจากอันที่แล้ว โอ้โห ต่างแค่ damage เล็กน้อย จะบ้าตาย <coughs> ผมว่า ไม่ค่อยต่างกันมาก ผมใช้ dagger ดีกว่า มันจะมี skill พิเศษอะไรแปลกๆด้วยนะทุกคน โอ้ไม่นะคาตานะนี่เสียของไปเยอะที่สุด ไม่นะ จะต้องขาย จริงๆหรือ เท่าไหร่ อุ้ย 57 บาทเหรอ อุ้ย วิวอัพเลย แล้วก็มาซื้ออีเตอร์หิน ไม่อีเตอร์ทองแดง แล้วก็อันนี้ ชีส โอเคนะผมว่าน่าจะกินเวลาพอสมควรงั้นขอข้ามไปตอนที่ ขุดแร่เสร็จเลยนะครับ อุ้ยอุ้ย ฮะ ทำไมกันน้อยกว่าหมวกอะ เอ้า อุ้ยอันนี้เสียของเยอะสุดแล้วดีสุดไม่ใช่เหรอ ก็ค่าซอมบี้โหดใจก็ได้ ชุดเกราะใส่ยังไงอะ นี่ไง ต่อมาก็ของขายเลย แต่ว่าตอนนี้ผมสามารถไฟไม่ได้สิอาวุธเรายังอ่อนอยู่เรายังสู้กับ ซอมบี้ไม่ได้ มันแข็งไป โอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยขึ้นไม่ได้ผมตัวเล็ก โอ้ยแหลกแหลกอุ้ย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 พี่พี่พี่ผมขอโทษพี่พี่ โอ้ยนี่สเต็มได้ ก้อนสุดท้ายโอ้โห ฉันจะกลับมาล่าพวกแกเจ้าซอมบี้ คันตนะเหรอ อุ้ยแต่อยากได้ขวานใหญ่กับดาบใหญ่เอ้ยดาบยักษ์ฮะเอาปูบออก ใส่อะไรดีใส่อะไรดีใส่เหล็ก <coughs> ไม่พอฮะ เดี๋ยวเอา อันนี้ใหม่กัน อย่างแรกใส่เห็ด เราจะได้มีดใส่เงินดาบตรง ใส่เหล็ก ไม่ได้ฮะ เห็ดไม่น่าใช่ฮะ หรือเปล่าหรือไม่ใช่ โอ้เอาละนะชึบ เอาแล้วจังหวะนี้นะ อาวุธที่ ทำให้เราประสบความสำเร็จที่สุดได้มาถึงหรือยัง พี่จ๋า เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ไล่ที่ของดีมากเลยทุกคนหลอมอย่างยากเลยภาคนี้ เป็นสิ่งที่ทุ่มเทที่สุด ต้องทำให้ได้ ต้องเป็นขวานที่ดีให้ได้เลย ขวานยักษ์ เดี๋ยวนะ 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 เรียบร้อย ได้อะไร อุ้ย อย่าบอกนะว่า ฮะ อุ้ย ดาบใหญ่ สมมติแบบ ตี สมมติแบบ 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 เอาแล้ว อุ้ย โห แย่นึง โอ้โห เอาไง จะได้ยังไงนี่ เอาแล้ว โอ้โห อุ้ย แต่ตีช้าไปหน่อยแฮะ ไม่เป็นไร ต่อมาก็คราฟอะไรก็ได้ อาวุธแล้วกัน อุ้ย แต่ dagger นี้ยังไม่เคยได้นะ dagger ยาว อุ้ย ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ อะไรติดตรงดาบอ่ะ ฮะ ใช่ damage แรงจังพี่ เนาะ ความจุสูงสุดแล้ว อะไรอ่ะ 0.5 ก็เอาไปขาย เดี๋ยวดูหน่อย ดีสุด ดาบไหนดีกว่ากันนี่ เรื่อง damage ดาบยาวใหญ่ เอ๊ะ ดาบยาว damage แรงสุด อุ้ย แต่ dagger ทำไมแรงจังอะ เร็วด้วย ใช้ dagger แล้ว ไม่ได้ดาบใหญ่ค่ะ ขายอุปกรณ์ครับ ลาก่อน เท่าไหร่ 148 ดีกว่า นี่ดาบขั้นเทพทำไมเจ้าให้ข้าแค่นี้ล่ะ ดาบอันที่3นี้ขอข้ามไปตอนเสร็จเลยนะครับ dagger อ้วน สมมติแบบ สมมติแบบ แมส สมมติแบบ สมมติแบบ แมสอันหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร โอเค แค่นี้เควสเราก็จะสำเร็จ พ่อค้าหน้าเลือด เอ๊ะ เปลี่ยนคลาสตรงไหนเอ่ย อยากเปลี่ยนคลาส ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ฮะ เปลี่ยนคลาสไงอ่ะ นักวิทยา นักร้อง ยังไม่ปลดล็อกหรือว่าอะไร มาแล้ว ฉันมาพร้อมกับความมั่นใจ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ซอมบี้ตัวนี้เก่ง อุ๊ย อีเตอร์อะไรอ่ะ อุ๊ย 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 แรงแรง ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอ้โห อะไรอ่ะ โดนสองจึก โอ้โห ตัวนั้น โอ้โห อะไรอ่ะ ซอมบี้บิ๊กเบิ้ม ขอทางเลยจ้า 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 ซอมบี้ไปไหนหมดวะ ตัวง่ายๆ ไม่ค่อยเก่งมากไปไหนหมดเนี่ย เรียบร้อย อะไรอะ เอนชาร์ อือฮึ อือฮึ เอนชาร์ใช้ เงิน enchant ใช้เงิน โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เอาไม่ได้ฮะ เปลวไฟชุดโค เซเซโมโร ไม่โกโจซาโตรุ ก็ผมว่าเดี๋ยวไว้มาต่อกันทีหลังนะครับ ก็สำหรับ part แรกเซเซโบโลก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ต่อใน part หน้านะครับ さよなら นี่นะ dagger ติดไฟก่อนจบคลิปชูไม่ชอบ ไปแล้วนะครับผม Let's go.